ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็น วันอังคารที่ 15 กันแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้อัปเดตภาพรวม recap ใหญ่ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ ยังมองสับสนอยู่นะครับเดี๋ยวเช้านี้เรามาดู กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก็ก่อนจะปิดแท่งนะอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ แท่งเทียนนะก็เป็นแท่งเขียวที่มีเสี้ยนด้านบนค่อนข้างเยอะผมว่า เช้านี้ปิดนะไม่น่าจะหนีไปจากแถวๆนี้สักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ indicator นะครับของ Stochastic นะครับอยู่ในโซน overbought นะครับก็เป็นแนวว่าตรงนี้น่าจะมีทุบๆแหละนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่ามันจะมีการ sideway down ลงมานะครับ ปรับตัวเป็นขาลงประมาณวัน2วันนะผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับทีนี้มีข้อสังเกตอันนึงนะที่น่าสนใจนะครับก็คือ ตัวEMA 9 กับ 21 นะใกล้จะ cross กันมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้ามองในมุมของGolden Cross Dead Cross นะครับใน Time Frame Day เนี่ยมันใกล้ๆนะเกือบๆจะเกิดเรียกว่า Dead Cross นะครับแต่มันยังไม่เกิดนะตัวนี้นะเส้นฟ้าเนี่ย EMA 50 เส้น แดงเนี่ย EMA 200 นะครับยังไม่ cross กันนะครับ ก็เป็นแนวนะว่าตัวเนี้ยอาจจะ sideway ฮูปขึ้นหรือเปล่าหรือจริงๆแล้ว มันอาจจะ มา ชนกันก็ได้นะ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับตรงนี้นะก็ คล้ายๆชุดเก่าตรงเนี้ย มันฮูปมาใกล้ๆกันเนาะแล้วก็ ปรับตัวเป็นเด้งขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกท่าคล้ายๆเดิมไหมนะครับแต่ว่าดูอาการตอนนี้เนี่ย มันดูแบบ ใกล้กันมากๆนะมีความแบบ ใกล้จะ cross เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะก็ถ้าราคารูดลงมาเนี่ยน่าจะ cross ใน time frame day นะครับ ก็ใครเล่นตาม Golden Cross Dead Cross นะก็จะเป็นจุดขายจังหวะขายถ้ารับมา จากไม้ไกลๆเลยเนาะไม้โซนตรง แถวโซนนี้นะครับนี่นะ รับมา 27,000 เนี่ยมาขาย 80,000 70,000 โซนนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาย้อนดูกดDead Cross ในรอบที่แล้วนะครับปรากฏว่านะครับ ใน Time Frame Day เนาะมันมี Dead Cross เกิดขึ้นนะครับตอน ตอนที่มันหักลงมาเนาะ แล้วก็พลิกกลับได้นะตรงนี้นะก็ มันก็เกิดขึ้นได้เนาะเด้งขึ้นเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันอยู่แถวโซนนี้ไหมนะครับ แล้วก็ รอฮุบเด้งขึ้นนะครับ หรือความเป็นจริงแล้ว คิดว่าไม่น่าใช่ scenario นี้นะ น่าจะเป็น scenario โซนนี้แหละนะ ก็ยังมองมีโอกาสเด้งขึ้นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ราคาก็เลีย EMA 200 อยู่นะครับ อาจจะมงโซนนี้นะครับ หรือจะไป แถวโซนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้นะ ก็ ตรงนี้มันลูดลงมาแรงเนาะ มันก็เด้งขึ้นไปชน แล้วก็กระดอนทีสองทีนะครับ แต่ชุดเซตตรงนี้นะ ในรอบนี้นะ ก็ เนี่ยตอนนี้ราคาเลีย EMA 200 แล้วก็เหมือนจะเบรกยังไม่ทะลุนะครับ ทะลุไปทีหนึ่งโดนทุบกลับลงมา รอบนี้นี่ วันนี้อีกวันนะ ก็ยัง ไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ EMA 200 ได้นะ แถม Sto ขึ้นไป overbought แล้วนะ ก็เป็นจุดให้ระวังแล้วกันเนาะว่ามันจะทุบลงมาหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตรงนี้นะ ถ้าลงมาไม่หลุด low เดิมนะครับ ก็น่าสนนะครับ ตรงนี้นะ ก็วางแผนไว้แล้วว่าปลายเดือนนะครับ ค่อยมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าจะมองใน time frame day เนาะถ้าจะซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจังหวะให้ short แล้วไหมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับ ตรงนี้นะก็ ให้ดู ชุดนี้ไว้นะ เนี่ยเด้งขึ้นไปทำ spike นะครับ ย่อลงมานะครับ ชุดนี้นะครับต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าต้องเด้งขึ้น break high นะครับ ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะ เอาตีว่าวันนี้นะ ถ้าไม่มี new high เนี่ย ก็มีโอกาสนะผมว่าน่าจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้นะ เริ่มมีความ sideway คล้ายๆ ชุดตรงนี้นะ เนี่ยมีความสะสมพลังลงนะครับ คล้ายๆ loop ตรงนี้เนาะ เนี่ยเริ่มยึกยักนะครับ เกิดแท่ง spike ใหญ่ๆ มีเขียวนี่ เหมือนตรงนี้มากเลยนะ มีความคล้ายนะ ทุบแรง ทุบแรง เด้งเขียว มีแดงใหญ่ เด้งเขียว แดงใหญ่นะครับ แล้วมีเด้งเขียว นี่ มีเด้งเขียวอ่ะ ถ้าแท่ง4 ชั่วโมงวันนี้นะ ปิดประมาณตรงนี้นะ มันจะเหมือนมากนะ เหมือนโคตรนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวลงมาแดงนะครับ มา test low ข้างล่างตรงนี้เนาะ test ไอ้นี้นะ test แล้วเบรกนะครับ เด้งขึ้นต่ออีกนะ โคตรยึกยักนะครับ ตรงนี้นะ ก็ ลองดูแล้วกันเนาะว่ามันจะออกท่านั้นไหมนะ ก็ถ้ามันหลุด low เดิมตรงที่ 83,000นะครับ ก็ ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ผมคงกด short นะครับ ตรงนี้นะจังหวะคล้ายมากนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ ตรงนี้นะ เนี่ยอินดี้เกือบทุกตัวนะ คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีความต่างเล็กๆนะ ตรงนี้ Sto RSI นะมันเหมือน cross ไปเป็นจังหวะประมาณตรงนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดมัน cross กลับลงมาข้างล่างเนาะก็เป็นสัญญาณ sell นะครับ ในขาลง loop นี้เนี่ยก็มองว่าตรงนี้ คือไม่รู้นับถูกไหมนะ เป็น A เป็น 1 2 3 4 5คลื่นแล้วกันเนาะตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นชุด ตั้งเขาตั้งลำ เกิด loop ใหม่นะครับ อันนี้ มโนเป็นการส่วนตัวว่าตรงนี้ลงจบแล้วนะครับ แล้วก็ ลุ้นๆนะ ตรงนี้ไม่รู้มันยืนไหวไหมนะ แต่ว่าถ้าเรามโนเป็น ประมาณนี้เนาะก็ตี retracement รอไว้ได้เลยนะ น่าจะหลุด 80,000 แถวๆ 80,000 นะ จะรับสักไม้หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดู action ของคลื่นนิดนึงนะว่ามันเป็นไงนะครับ ตรงนี้นะก็วางแผนกันไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงนะ ดูซิว่ามัน เคลื่อนที่แบบ เสียทรงอะไรไงไหมนะครับ ตรงนี้นะ1ชั่วโมงนะ เมื่อคืนตื่นมาดูตอนประมาณตี 3ก็โอ้โหต่อสู้กันรุนแรงมากนะ ตรงแถว3ทุ่ม4ทุ่มนะครับ เนี่ยมี spike เหวี่ยงค่อนข้างรุนแรงเนาะเขียวใหญ่ตามมาด้วยแดงใหญ่นะครับเรียกว่า มีแดงใหญ่มาแล้วเนาะ engulf ด้วยเขียวใหญ่ตามด้วยแดงใหญ่เนี่ยปิดทับลงมาตอน 4-5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ขึ้นเขียวมา ทรงนี้นะผมว่าก็มีโอกาสนะที่มันจะปรับตัวเป็นขาลงจริงๆนะ ให้เลเวลขึ้นเนี่ยคงมองตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับ ไม่รู้คลื่น1ไหมนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็น B นะครับ แล้วตรงนี้เป็นหัวของคลื่นใหม่นะครับ ผมว่า ให้เป็นเบอร์นี้ไว้ก่อนนะครับ เว้นแต่ว่าตรงนี้ไหลพืดลงมาแรงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคลื่น1ขาลงนะ มั่วนะ อันนี้มั่วนะ ก็มโนไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ สัญญาณที่มัน จะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยนะ ไม่รู้เป็น3หรือ4นะ เราก็ตีไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นประมาณนี้เนาะก็ช่วงตรงนี้นะมันพอ recheck retracement เนี่ย ประมาณ 78.6 นะดูด้วยสายตาคร่าวๆนะตัวนี้นะ ประมาณนี้เนาะเนี่ยเด้งขึ้นไปเนี่ย spike ตรงนี้เนาะ2 spike เลยเนาะ 78.6 แล้วก็ 0.886 ไปด้วยนะตรงนี้นะ ก็มีเด้งขึ้นไป ยึก1ทีเนาะตรงนี้นะ ก็ตรงเนี้ยก็ถือว่าจบเป็น spike correction เป็น ABC ขึ้นไปเนาะเนี่ย A B C นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ามองเป็นแบบขาเด้งขึ้นไปเนาะตัวนี้เป็นเหมือนซิกแซกเนาะโซน B หรือขึ้น2เนี่ยเป็นเหมือนซิกแซกนะครับ แล้วก็ มันเป็นทางเขตซิกแซกด้วยนะ ถ้าลอง recheck ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองกดดูนิดนึงก่อน ตาจะลายๆหน่อย ก็จะเป็นชุดนี้นะ ดูแล้วงงมากนะไม่รู้เป็นชุดไหนเป็นชุดไหนนะครับ คือมันจริงๆมันไม่ใช่ truncate นะ ก็แต่มัน 0.6 ไปแล้วเนาะ ก็ไม่ใช่ truncate เนาะถ้างั้นนะครับก็คงเป็นซิกแซกธรรมดานะครับ ตัวเนี้ยก็ ถ้าประมาณนี้เนาะเราก็ตีเป้า project รอไว้เลยดีกว่านะ คลื่น projection ของเรานะก็ ตีแบบเอาไส้ด้วยนะครับตรงนี้นะ โดยรวมนะครับเป้าร้อยจะอยู่ที่ 82,600 โดยประมาณนะครับ ก็ หลักสำคัญเลยผมว่าก็ต้องหลุด trend line เส้นนี้นะครับเนี่ยนะ ตีรอไว้เลยนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็เป็นสัญญาณ sell นะใน1ชั่วโมงนี้แหละนะ ตั้ง alert รอไว้เลยนะครับถ้าเขียวถ้าแท่งแดงปิดทับเส้นแดงตรงนี้ด้วยนะครับก็ เป็นสัญญาณ sell ลงมาเนาะก็จะเริ่มต้นจากประมาณ 84,000 โดยประมาณนะครับหลุด 84,000 ปุ๊บนะครับก็ ไหลลงมาเนี่ย อาจถึง 82,600 นะครับแล้วก็มีอีกแนวถ้าเป็นคลื่น3เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันเป็นเทรนด์แบบลงมา ชึกชักชึกชักชึกชักลงมาถึง 80,000 หรือเปล่านะครับ บางทีม้วนเดียวนะ ม้วนเดียวจบนะครับหลุด 80,000 เลยนะครับตัวนี้นะก็ ไม่ใช่หลุด 80,000 นะมาใกล้ๆ 80,000 แล้วเดี๋ยวน่าจะมีเด้งขึ้นก่อน อะไรประมาณนี้นะมั่วนะ คลื่นอาจจะเป็นภาพประมาณนี้ นะครับก็ มโนไปเนาะเนี่ยอาจจะย่อมา 0.5 หรือ 0.6 แถวๆโซนนี้นะก็ตัวนี้เป็นโซนรับของเพื่อยิงขึ้นไปนะ ก็ผมวางแผนคร่าวๆไว้แถวประมาณ 80,000 เดี๋ยวรอดูชุดคลื่นอีกทีหนึ่งนะครับถ้า มีสัญญาณเบรกตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับ ชุดก็จะประมาณนี้เนาะใน1ชั่วโมงนะครับ แผนการก็คือถ้าหลุดลงมาก็ sell นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีเทอร์กันบ้างนะครับ ฝั่งของอีเทอร์นะก็นี่แท่งนะครับถ้าเอาตามสัญญาณ Sto RSI ที่เขียนแบบมโนมโนขึ้นมาเนาะก็ เป็นสัญญาณ sell ไปแล้วนะครับแต่ตรงนี้นะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ลงจริงๆนะเนี่ยลงมาแล้วก็เด้งขึ้นนะก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน day กันก่อนนะครับในแท่ง day เนาะก็ เริ่มเป็นเสี้ยนนะครับตรงนี้นะเสี้ยนยาวเลยนะครับก็ต้องดูตอนปิดแท่งเนาะว่ามันเป็นประมาณนี้ไหมนะครับถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะปรับตัวลงนะไม่รู้หลุด low หรือเปล่าตรงนี้นะก็ยังเป็นเทรนในขาลงบางทีเนี่ยแค่เด้งเพื่อลงต่อนะครับแต่ว่ามันยังมีแนวเด้งที่อาจจะไปตอกตัว EMA 21 นะ EMA 21 เนี่ยอยู่ที่ 1,740 โดยประมาณเนาะก็ อาจจะขึ้นไปก็ได้นะไม่แน่เลยนะครับตรงนี้นะเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับแต่พอมันเป็นเริ่มเป็นเสี้ยนประมาณนี้เนาะถ้าปิดแท่งเป็นเสี้ยนอย่างเงี้ยก็ดูไม่ค่อยดีนะอาจจะย่อลงมาก่อนเพื่อฮุบขึ้นไปใหม่ก็เป็นไปได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับสัญญาณอินดี้เนาะก็ Stochastic เด้งไปยังไม่เลย50นะครับบางทีเนี่ยเด้งมาชน50แล้วหมดแรงนะครับ เป็นไปตาม cycle ของพวก บิตคอยน์ หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะก็ไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะตัวเนี้ย เร่งขึ้นไปแต่ว่า อาจจะไป sideway หรือเปล่านะครับ ก็ รอดูนะตัวนี้มันลงมาค่อนข้างแบบ ค่อนข้างแรงแล้วนะก็ตัวนี้อาจจะเป็นชุดออกแนวเหมือน swing sideway ออกข้างอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแพรประมาณนี้นะครับ ก็มโนเดาๆประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นไป overbought แล้วไม่ผ่าน 2,000 นะครับ ไม่ผ่าน 2,100 โดยประมาณเนาะก็ ยังมองลงอยู่นะครับตรงนี้ตีเป็น retracement ขึ้นไปเนี่ยเป้าหลักจริงๆนะ 1,827 ก็ยังอยู่ใน choice 1,740 50 แถว EMA 21 ก็ยังอยู่ใน choice นะครับยังไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตรงนี้นะก็ ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูใน4โมงกันต่อนะครับ4โมงเนี่ยก็ ขึ้นไป overbought แล้วนะครับแล้วก็เกิด divergence เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะก็เป็นข้อสังเกตแล้วแหละนะครับว่าเอ้ย มันจะปรับตัวเป็นขาลงแล้วไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะว่า มันเนี่ยมันเป็น เหมือน divergence ชุดนี้ นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวลงนะครับแต่ตรงนี้นะทำทรงมาดีนะ A A B C อย่างนี้ไหมแล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้ผมมโนประมาณนี้เนาะถ้าคิดว่าตรงนี้ลงจบแล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะ sideway down ลงมาทำคลื่น C ประมาณนี้เนาะอาจจะลงล้ำๆนะแต่เดี๋ยวรอลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็รอจังหวะที่4โมงลงมา oversold เดี๋ยวเราค่อยกดรับของนะครับถ้ามันไม่หลุด low 1,380 ตรงนี้นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับแต่ชุดนี้ออกแนวดู sideway หน่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูใน1ชั่วโมงต่อนะครับว่า ทรงมันเสียแล้วไหมนะครับตอนนี้นะก็มา test super trend นะครับ super trend ที่เคยเขียวนะครับตรงนี้ก็ มันก็เขียว swing swing อยู่นะครับใน1ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะก็มา test นะครับก็ยังไม่มีคลื่นที่มันเป็นชุดลูดหล่นลงมานะครับ ตัวนี้นะถ้าจะให้มองเนี่ย มองไม่ค่อยออกเหมือนกันนะตัวนี้เป็นคลื่น1ไหมนะครับจุดพุนะครับย่อลง2เด้งตรงนี้มันก็ดูไม่เหมือนคลื่น3แล้วนะ ถ้าเป็นคลื่น3จริงเนี่ยมันก็จุดขึ้นไปเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันออกแนว sideway นะก็เลยอาจจะ label ให้เป็น A ตรงเนี้ย ขึ้นไปตรงเนี้ย เป็นท่อนของ B ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวลง C นะมา test low ตรงนี้ไหมนะ อันนี้เป็นแค่ scenario ที่คิดนะว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ทีนี้ครับก็ มันยังไม่หลุดนะ เราก็ยังไม่รู้นะว่ามันยังไงนะครับ ก็ตีเป็นเทรนอันใหม่เนาะ ตอนแรกนะ trend line ตัวนี้นะครับเบรกเรียบร้อย เด้งไป test บอกว่า test เรื่อยๆเนาะ test จน break high ตรงนี้ไปนะครับ ก็เลยมองว่างั้นเดี๋ยวเรามาเอาเทรนตัวนี้แทนแล้วกันเนาะแล้วก็ วางเลยรอไว้เนาะถ้าคล้ายๆบิตคอยเลยนะ ถ้า มันเบรกหลุดลงมานะครับ ก็เป็นสัญญาณ sell นะครับ หาจังหวะ sell โอเค แผนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะ มี จุดที่น่าสนใจก็คือถ้าหลุด 1,560 ลงมาเมื่อไหร่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นขาลง ผมว่าเข้มอยู่นะครับ แต่ว่าหลุด trend line ก็คงต้อง short สักหน่อยแล้ว แล้วก็มา short เพิ่มตรงนี้นะครับ เพื่อเล่นยิงลงนะครับ ช่วงตรงนี้นะ ถ้าลองตีเป็นเป้าแบบคร่าวๆนะครับ ว่าจะลงได้ประมาณไหนเนาะก็ลองตีประมาณนี้ จริงๆมัน break high เบาๆแล้วนะเนี่ยตรงนี้นะ เบรกนิดๆนะครับ ช่วงนี้เนาะก็ถ้าเป้าลอยนะอยู่ที่ 1,470 โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมี 1,431 นะ ผมว่า วิ่งในกรอบตรงนี้แหละนะครับ หล่นลงมาเนี่ยน่าจะอยู่ในชุดตรงนี้นะครับ ก็ timing เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงนะว่า บางทีมันระเหยนะบางทีมันอาจจะเด้งขึ้นยึกยึกอย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นลงอาจจะยังไม่จบไหมนะ อันนี้เป็น question เฉยๆนะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นอีกวัน 2 วันนะบางทีมันอาจจะขึ้นไป break high นะครับ แล้วก็ค่อยรูดกลับลงมาเนาะแต่ว่าน่าจะกินแกนเวลาค่อนข้างเยอะนะตรงนี้นะ มองว่าเป็นอาจจะเป็น 1 แล้วก็2นี่บานหน่อยๆ <laughs> นะ อันนี้ก็มโนเป็นการส่วนตัวนะครับว่าประมาณนี้เนาะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกท่านี้ไหมนะ ก็ไปจนถึงปลายเดือนเลยแหละนะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ตรงนี้นะของอีเทอร์ ดีไม่ดีนะ คลื่นที่เราวาดไว้เป็น เส้นมาม่าตรงนี้อาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ จะแบบ เนี่ยรูดลงตรงนี้แทนนะครับ ลงมาแล้วก็หลุด low ไปเลยนะ ก็ไม่แน่นะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวรอมันหลุดก่อน เดี๋ยวค่อยกด sell นะ ตรงนี้ก็งงๆเสียวๆนะ ไม่กล้า sell อยู่นะ เดี๋ยวมันเด้งขึ้นต่อนะครับ จริงๆต้องรอหลุด 1,500 เลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย ส่วนนี้นะจะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนาะก็ยังมองว่า คลื่นมันอาจจะเป็นจังหวะที่หมดแรงขึ้นไปแล้วไหมนะครับดูในชุดคลื่นย่อยเนี่ยมันดูแบบ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้นะครับมันยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญนะก็หรือยังไม่ได้หลุด trend line นะผมว่าก็มันยังมีโอกาสขึ้นต่อได้อยู่นะครับใน loop ช่วงนี้นะครับก็ซึ่งถ้ามันหลุดนะครับจริงๆก็มีราคาในใจอยู่แล้วเนาะ Bitcoin เนี่ยถ้าหลุด 84,000 กับ 83,000 นะครับก็น่าจะปรับตัวเป็นขาลงรอบใหญ่นะครับก็จะเป็นไปตาม cycle ที่คิดไว้นะครับก็ขึ้นมาถึงเนี่ยวันที่ 14 หรือไม่ก็ 16 นะครับแล้วก็ sideway down ยาวๆประมาณครึ่งเดือนนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวประมาณปลายเดือนเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมีโอกาสพลิกตัวกลับมาได้หรือเปล่าหรือ break trend line ในรอบสิ้นเดือนนี้เนี่ยหรือต้นเดือนหน้านะครับก็จะเป็นจังหวะที่ผมว่ามีโอกาสขึ้นไปทำ new high นะครับโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือนะครับทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ